สวัสดีครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาที่สถานีรถไฟหนองน้ำขุ่น อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ในโครงการรถไฟความเร็วสูง สัญญาที่ 3-4 ช่วงลำตะคอง สีคิ้ว และกุดจิกโคกกวดครับ โดยงานสัญญานี้นะครับ คืบหน้าไปเร็วมาก ปัจจุบันเริ่มมีเสาตอม่อขึ้นแล้วจำนวนหลายต้นเลย โดยมีผู้รับจ้างเป็นบริษัทอิตาเลียนไทย เดเวล็อปเมนต์ จำกัด เริ่มก่อสร้างเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ระยะเวลาก่อสร้างตามสัญญา 1,080 วัน หรือประมาณ 3 ปี จะจบแล้วเสร็จภายในเดือนมกราคมปี 2567 ครับ สัญญานี้มีระยะทางก่อสร้างรวม 37.45 กิโลเมตร ซึ่งแบ่งเป็นทางรถไฟระดับดิน 14.12 กิโลเมตร และทางรถไฟยกระดับ 23.33 กิโลเมตรครับ โดยปัจจุบันนั้นความคืบหน้าของโครงการมีแผนงานสะสมอยู่ที่ 5.10% และมีผลงานสะสมที่ทำไปแล้วได้ 8.74% ซึ่งเร็วกว่าแผนมากอยู่ถึง 3.64% เลยทีเดียว